เอ อมูเลต เครื่องดื่มชูกำลังตาคอมมานโด แคริเทค อัสดาง
ปีแรกที่เกิดก็คือว่าน้องชายอ่ะขี่รถ แล้วปีที่สองพี่สาวไปทำงานที่ใต้ ก็ขับรถยนต์เกี่ยวกับหางรถพ่วงอ่ะพี่ แล้วรถมันก็หมุน ปีที่สามแฟนก็โดนรถชนหน้าบ้านฝั่งสนามกีฬากลาง
คุณแอร์เนี่ย ได้ยินคำหนึ่ง
ค่ะ
ระหว่างอยู่บนรถตะโกนใส่หูว่า
ตำหนักทรง
ตรงนี้คุณเห็นอะไรกันบ้างคุณอ๊อฟเห็นอะไรครับ
ผู้ชายชุดขาวค่ะ
เห็นขาเลยนะ
มันยังยังวีคอยู่นะ
นี่เหรอ
เห็นขาแบบชัดมากเลยนะ
ยืนขาอย่างเงี้ยเหรอ ขับรถมานานยัง
ก็หลายปีแล้วครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นขับรถเป็นแน่นอน
ครับ
ถูกนะ
ครับ
คุณเห็นอะไร
ก็มีผู้หญิงอะ อย่างเงี้ยโทษนะ <laughs> เอาจิกลงไปในเนื้ออย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เหวี่ยงอย่างเงี้ย
ถ้ามึงอยากจะช่วยลูกศิษย์กูอะ ต้องสังเวยด้วยเลือด
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
ค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะและวันนี้เราอยู่นครสวรรค์
ครับ
ค่ะ
อ่า
ตรงนี้เป็นพื้นที่ผมใช้คำว่าอยู่หน้าเขาขาด
อ๋อ
อ่าแต่ไม่บอกรายละเอียดมากกว่านี้แล้วนะอยู่บริเวณหน้าเขาขาด
อืม
แล้วตรงนี้เนี่ยผมใช้ให้ชื่อว่าพื้นที่ อาถรรพ์
เอาอีกแล้ว
โอ้ยควรเลย
เออแต่ตอนแรกเนี่ยผมบอกนะเรื่องราวเนี่ยมาจากบ้านหลังเดียวครับ
อือฮึ
อ่าฮะ
เขาส่งเรื่องราวมาว่าเขาเกิดเหตุการณ์ของบ้านเขา
อืม
แต่พอมาถึงปุ๊บอาจารย์เต้บอกว่า เฮ้ย ตรงเนี้ยพี่เจมาดูดิ มันองศาตกล่องพอดีเลย แล้วเสร็จแล้วระหว่างเนี้ยญาติเขาก็เล่าเรื่องของบ้านเขาให้ฟัง เราก็เลยลองไปดูบ้านเขาก็อยู่ตกล่องไปดูอีกหลังนึงก็ตกล่อง ทุกบ้านเหมือนจงใจสร้างให้ตกล่องเขาไม่รู้เรื่องหรอกคนที่สร้างอะ
อืม
แต่พื้นที่มันทำให้เป็นแบบนั้น และก็เกิดเรื่องราวผมใช้คำว่าทั้งพื้นที่แล้วกัน นะฮะเรื่องในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องผมใช้รอบทั้งพื้นที่นะ
อ่า
มีทั้งอุบัติเหตุ
ครับ
เสียชีวิต
ครับ
เจ็บป่วย ครบครับอยู่ในพื้นที่นี้ และตอนที่เรามาถึงเนี่ย คุณแอร์เนี่ย ได้ยินคำหนึ่ง
ค่ะ
ระหว่างอยู่บนรถตะโกนใส่หูว่า
ตำหนักทรง
แค่นี้ก่อนนะมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวแค่ ทั้งชุมชนแต่อาจจะเกี่ยวกับบ้านหลังใดหลังหนึ่ง
อืมที่รู้สึกนะก็คือมีเปรตแน่ๆเลยอะ
เปรต
อืม
อืม
ที่ยืนที่
เยอะเลย
เยอะ
เพียบเลยอะแล้วก็
อ่า
อืม
เอ่อได้คุยกับพี่แอร์สักพักหนึ่งเนาะก่อน
ครับ
อืม
ก่อนที่มันอ่าเห็นเป็นพญานาค
มีพญานาคด้วย
แต่ว่าพญานาคองค์เนี้ยมันแปลกแปลกตรงที่ว่าไม่เคยเจอ เขาเรียกอะไรนะไม่เคยเจอว่าอยู่ในตระกูลไหนอะเท่าที่รู้จักมาคือถ้าเจอพญานาค สีแบบนี้หงอนแบบนี้เราก็จะระบุได้ว่าอยู่ตระกูล
อ่าเป็นตระกูลนี้
อ่าฮะ
นี้ใช่ไหมแต่อัน
ครับ
ใช่
นี้คือ มันไม่เคยเจอแบบนี้อะ มันจะสลับกันหรือยังไงก็อืมมันไม่เคยไม่เคยเห็นสีนี้ดีกว่า
อ่า ครับ อ่า
เออ
อาจารย์เต้ครับ
ครับ
พอมาถึงลงพื้นที่เราส่องไปกี่บ้านที่บอกว่าเป็นพื้นที่ที่ ตกล่อง
สี่บ้าน
สี่บ้าน
สี่บ้านตกสี่
เออเอาสิอันนี้คือหลายๆคนเนี่ยที่ดูรายการ
จะจะนิด
The Sixth Sense เนี่ยจะรู้อยู่แล้วเนาะ
จะนิดนึงก็ไม่ได้
อ่า
อ่าฮะ ว่าองศาตกล่องเนี่ยคือเป็นองศาที่แย่แน่นอน
ใช่
ใครที่อยู่บ้านลักษณะแบบนี้
อ่า
ใช่
ซึ่งอาจารย์เต้ให้ผมดูทุกอัน ตกแบบเป๊ะ
ตกจริงจัง
เป๊ะ
เป๊ะเออแล้วคุณลองคิดดิใครจะสร้างบ้านที่แบบว่าให้องศาตกล่องเป๊ะได้ขนาดนั้น
เลย
เราเล่นเฉพาะผู้ชายหมด
เออเรื่องราวในวันนี้นะเป็นประมาณนี้นะก่อนอื่นเนี่ยผมขอขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับผม
ขอขอบคุณเอมูเลตค่ะ
เครื่องรางของขลังนะฮะที่เขาบอกว่าสายขาวนะต้องนึกถึงนี่เลย
อือฮึ
เอ Amulet นะฮะ
ใช่เลยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนี่หลวงปู่หมุนมีอะไรอีกครับ
ตะกร้อดักซับ
ใช่แล้วก็ยังมีอีก
แล้วก็มีรูปประคำหลวงพ่ออุตมะเยอะแยะเลย
อ่าลองเข้าไปเลือกดูนะมีเยอะแยะมากมายนะฮะตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่เพจ A Amulet ครับผม
ขอขอบคุณเครื่องดื่มชูกำลังตาคอมมานโดครับ
เครื่องดื่มชูกำลังตาคอมมานโดนะฮะมีกรดอะมิโนไลซีนทอรีนที่จำเป็นต่อร่างกาย บี หก และ บี สิบสอง นะฮะสามารถหาซื้อได้แล้วนะฮะที่แมคโครทุกสาขา
อ่า
อืม
หรือจะเป็นร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลย
อ่
ทั่วไป
มีครบหมดเลย
า Thailand Postmart
ที่ Thailand Postmart ที่ไปรษณีย์ไทยก็สามารถซื้อ
อ่า ใช่
ใช
ได้สั่ง่ได้เลยนะฮะเขามี
ค่ะ
อ่า
กิจกรรมฮะ TikTok Challenge
ยังมีอยู
ยังมีอ่ยู่เต้น
อ่าเพราะฉะนั้นนะหนึ่งพัน บาทแจกทุกวัน ลองเข้าไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่
ใช่เลย
Commando Energy Drink Thailand Commando ทุ่มให้สุดไม่หยุดทำครับผม
ขอขอบคุณ Caritech เสน่ห์รถเสน่ห์คุณครับ
Zoom X by Caritech นะผลิตภัณฑ์บำรุงรักษารถยนต์บอกเลยนะว่าของเขาดีมากๆเลย
ครับ
จริงๆค่ะ
อ่าช่วงนี้ฝนตกนะควรจะมีที่เคลือบกระจกอ่าตอนนี้นะฮะเขามีแบรนด์น้องใหม่เรียกว่า
เคลือบเคลือบเนาะ
Carry นะฮะเป็นสเปรย์น้ำหอมปรับอากาศ
ค่ะ
อ่ามีอยู่กี่กลิ่นครับ
มีทั้งหมดสามกลิ่นค่ะทำมาจากหัวน้ำหอมชั้นดีจากต่างประเทศเลยนะคะ
อ่าฮะ เข้าไปหาซื้อได้แล้วนะฮะที่โลตัสทุกสาขานะฮะหรือติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่
อือหือ
ดับเบิลยู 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 ดอท แคริเทค ดอท เน็ต หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท แคริเทค ครับผม
ค่ะ
ขอขอบคุณอัสดางครับ
ผมบอกเลยนะฮะว่าอัสดางเนี่ยมีสินค้าให้เลือกเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นแชมพูครีมนวดผมมีอะไรอีก
ของดีทั้งนั้น เจลอาบครีมอาบน้ำ
ครีมอาบน้ำ
ที่สำคัญนี่สามตัวเด็ดเลย
ครับผม
สามกลิ่นของเราก้านไม้หอม
ค่ะ
ลองเข้าไปติดตามรายละเอียดได้ที่ไหนครับผม
ที่ Shopee Lazada หรือว่า
อ่า
Facebook Fanpage ก็ได้นะฮะพิมพ์คำเดียวเลยว่าอัสดาง
ครับผม
dot herbs ครับ
เรื่องราวในวันนี้พูดถึงพื้นที่อาถรรพ์ตรงนี้นะผมไม่รู้ว่าผมตั้งชื่อได้ถูกหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันอ่ะเชิญคุณพาครับ
ครับ
ที่เนี่ยมันเคยมีเป็นที่ที่เคยทำสงครามเก่าที่เนี่ยจะเรียกว่าเขาขาดพี่ถัดไปสักสองกิโลคือเขาโกกพม่า เขาบอกว่าเมื่อก่อนอะที่เนี่ยเคยเป็นที่ที่เขา พักทัพของพม่าที่ทำสงครามอะ ใช่เขาบอกว่าวิญญาณแถวเนี้ยมันก็เลยเยอะมาก ปีแรกที่เกิดก็คือว่าน้องชายอ่ะขี่รถออกไปจากบ้านเนี่ย หน้าปากซอยเลยค่ะพอขี่รถออกไปแล้วกำลังจะข้ามถนนก็มีเด็กขี่มอเตอร์ไซค์มาชนกับรถน้องชาย ตัวน้องชายไม่เป็นอะไรแต่ว่าเด็กสองคนอ่ะเจ็บสาหัสมากแล้วปีที่สองพี่สาวไปทำงานที่ใต้ก็ขับรถยนต์เกี่ยวกับหางรถพ่วงอ่ะพี่แล้วรถมันก็หมุนปีที่สามแฟนก็โดนรถชนหน้าบ้านฝั่งสนามกีฬากลาง ก็เดือนเดิมเราก็เลยกังวลว่ามันมันเกิดเหตุการณ์เดิมๆในเดือนเดิมเนี่ยสามปีติดแล้วพาก็เลยไปบวชชี ปีนั้นทั้งปีปีที่สี่ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น ปีที่ห้าเราก็ทำบุญบ้าน ก่อนเดือนมกราช่วงปลายเดือนธันวา ปีนั้นก็ไม่เกิดอะไรขึ้นอีกพอปีนี้ปีที่หก วันที่สิบห้ากุมภากำลังเดินทางกลับก็เกิดอุบัติเหตุรถตกข้างทาง ก็เจ็บกันเยอะตอนแรกคิดว่ามันจะพ้นแล้วไงมันก็ไม่พ้นอ่ะแล้วก็ยังอยู่ในช่วงเดือนเดิมเดือนมกรากุมภาเหมือนเดิม
เรื่องของคุณพาเนี่ยเกิดขึ้นคือ มีปัญหามาตลอดหกปีนี้ ปีแรกเกิดอะไรขึ้น
น้องชายขับรถออกไปหน้าปากซอยนะพี่
อือฮึ
แล้วก็ชนกับมอเตอร์ไซค์
คาดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุปกติใช่ไหม
ใช่
อ่าเกิดขึ้นเดือนอะไรครับ
มันจะ ต้นเดือนกุมภาพี่ใช่
เหตุการณ์ที่สอง
เหตุการณ์ที่สองก็พี่สาวไปทำงานที่ใต้
ครับ
รถก็เกี่ยวกับรถพ่วง
อือฮึ เหตุการณ์เกิดขึ้นเดือนอะไรครับ
กุมภาเหมือนกันพี่
กุมภาเหมือนกันเหตุการณ์ที่สาม
แฟนขับรถออกไปหน้าบ้านเนี่ยพี่แล้วก็โดนรถมอเตอร์ไซค์ชน
อือฮึ อือฮึ
มอเตอร์ไซค์กับมอเตอร์ไซค์ก็เจ็บเยอะพอสมควร
ครับ เกิดขึ้นเดือนอะไรครับ
กุมภาเหมือนเดิมพี่
กุมภาเหมือนกันเหตุการณ์ที่สี่
ปีที่สี่เนี่ยพาเหมือนแบบว่าพาคิดว่าเหมือนมันไล่มาทีละคนทีละคนพาก็เลยไปบวช
อืม ครับ
ไปบวชชีปีนั้นก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
อืมรอด
ใช่
เดือนกุมภานั้นรอดปีนั้น
รอด ใช่พี่
แล้วรอดทั้งปีเลยไหม
ทั้งปีพี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
รอดเลยนะ เหตุการณ์ที่ห้าปีที่ห้า
ปีที่ห้า
อืม
ทำบุญบ้านก่อนที่จะเริ่มมกรา
อืม
อ่าเพราะคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างเป็นงานบุญ
ก็
อืม
อ่า
อ่า
ปีนั้นก็รอด
ครับ
อืม
แล้วก็มาปีเนี้ยล่าสุดวันที่สิบห้ากุมภา
นี่คือเหตุการณ์ที่หก
อือฮึ
ใช่ปีนี้เลยพี่สดๆร้อนๆก็คือว่ากำลังเดินทางกลับจากไปส่งของที่กรุงเทพถึงแถวเสนาอยุธยาก็รถตกถนนเกิดอุบัติเหตุ
อือฮึ ครับ
ก็ไม่พ้น
เดือนอะไรครับ
กุมภาเหมือนเดิมพี่
กุมภาทุกกุมภา
ตอนที่
อ่า
เขากำลังเล่าให้แอร์ฟังอยู่เนี่ยค่ะ
อ่าอ่า
มีผู้ชายคนนึงเนาะ เขาพูดใส่ มาว่า ต้องสังเวยด้วยเลือด
ต้องสังเวยด้วยเลือด
อืม
ผู้ชาย
ใช่ขนลุกแล้วอะ
แต่คุณยังไม่เห็นตัวเขาใช่ไหมได้ยินแต่เสียง
ได้ยินเสียงเสียงค่อนข้างดุ มันเกิดขึ้นจากผัง แผ่นดินตรงละแวกละแวกเนี้ย
พื้นที่เหรอ
ทั้งหมดเลย ถ้าให้แอมมองนะ
ครับ
เหมือนมันเป็นการปล่อยของอะ แล้วแล้วแล้วของนั้นอ่ะเขาต้อง โยนอ่ะ มันทั่วตรงนี้ไปหมดเลยจริง
อันนี้คือความรู้สึกของคุณนะ
นั่นแหละทำไมถึงรู้สึกงี้นะ
อ่าอ่าอ่าแต่
แต่ผู้ชายอ่ะชัดมากเลยนะ
ผู้ชายท่านนะ
อืม
คุณออฟรู้สึกถึงอะไร
ไม่รู้ออฟก็รู้สึกค่ะพี่แอร์คือ น่าจะมีถ้ามีนะก็ถ้ามีตำหนักทรงนะ
อ่า
ผู้ชายคนนี้ก็คือเป็นเจ้าตำหนัก
อ่ะฮะ
แล้วก็คือเหมือนจะพยายามปล่อย ปล่อยของมากระแทกอยู่ตลอดเวลา
ออฟโดน
ใช่มันโดนมาสักพักแล้วแต่ก็เราก็ออฟก็เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์หรือว่าสิ่งที่อยู่กับออฟมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าสมมติว่าคนนึงจะฆ่าคนตายอย่างเงี้ยมันต้องมีแรงจูงใจนึกออกป่ะคะ
อืม
อย่างเนี้ยกรณีเนี้ยมันก็เหมือนกันก็เลยอยากรู้ว่าจริงๆแล้วอะทำไปทำไม
อืม
เออ
คือไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วจะมาฆ่ามันมันไม่ใช่เรื่องปกติไง
อ่าฮะ
อืม
แต่ยังไม่มีใครตายในบ้านนี้นะ
ใช่
แต่คุณรู้ไหมครับว่าพื้นที่นี้มีบ้านหลังหนึ่งที่เราไปดูมา
เออ
อืม
เสียชีวิต ทั้งสามคนเลยสี่คนเลยอะคือแถวแถวเนี้ยเป็นญาติเราหมดถูกไหมครับ
ใช่พี่ใช่
ผมถือว่าเป็นเหมือนตระกูลเขาเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณนี้กันหมดเลยอยู่ในพื้นที่นี้หมดเลยเวิร์มนี้หมดเลย
เวิ้งเวิ้งนี้ทั้งหมด
คำถามเลยนะ
อ่า
ก่อนจะไปต่ออ่ะ เอ่อก่อนที่คุณจะอยู่ตรงเนี้ย มาอยู่เมื่อไหร่มาอยู่ได้ยังไง
เอออยู่กี่ปีละ
ก็อยู่อย่างเงี้ยมาตั้งแต่เกิดเลยแต่แม่เขาเล่าให้ฟังว่าเหมือนยายอ่ะเขาก็มาเหมือนถางป่ามาอะไรเงี้ยพี่เมื่อก่อนมันเป็นที่รกร้างไม่มีใครอยู่
อืม
ยายมาถางมาทำแล้วก็มาปลูกใช่
มาครอบครอง อือหือ
มีแค่ยายคนเดียวที่เป็นคนเริ่มต้น
ยายกับป้าอีกบ้านหนึ่งพี่แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่แล้วตอนเนี้ย อีกบ้านหนึ่งอะ
ตอนนี้คุณกำลังสงสัยเรื่องการ เข้ามาอยู่ในพื้นที่ใช่ไหม
มันเป็นการทะเลาะวิวาท ใดๆพูดตรงนะพี่
อ่า
หนูว่าหนูอะเริ่มเริ่มรับรู้อะไรบางอย่างแล้วแต่ไม่อยากฟันธงขอเดินดีกว่า
อ่า ค่อยค่อยเก็บข้อมูลไปนะตอนนี้คุณพ่อ มีอาการยังไง
พ่อชอบเวียนหัวพี่เวียนหัวบ้านหมุน
มีอาการเวียนหัว บ้านหมุน อ่ะในทางแพทย์ผมว่ามีคนตอบได้ว่าน่าจะเกิดจากหลายๆอย่างอ่ะ
น้ำในหูไม่เท่ากันเออ
อาจจะน้ำในหูไม่เท่ากันอาจจะคอเลสเตอรอลสูงเกินไป
ความดัน
พาพาพ่อไปตรวจหมดแล้วพี่ ตรวจแล้วก็ไม่เจออะไรเลย แล้วก็เมื่อก่อนอ่ะพ่อเขาชอบเอาตอนตอนที่ตรงเนี้ยเป็นบ้านร้างไปแล้วนะ
อ่าฮะ
ก็ศาลก็คือศาลร้างแล้วแหละเพราะมันไม่มีคนอยู่พ่อเขาชอบเอาพวงมาลัยไปไหว้
ซึ่งไปไหว้ก็เป็นศาลร้างแล้ว
ใช่
ก็เลยคิดว่าเกิดจากการไหว้ศาลหรือเปล่า
ส่วนหนึ่งที่พาคิด
อ่าฮะ จารย์เต้ครับ องศาตกล่องระดับเนี้ย ส่งผลยังไงกับบ้านเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกันหน้าบ้านนะ
ได้
โอเคไปครับ ตรงนี้คุณเห็นอะไรกันบ้างคุณอ๊อฟเห็นอะไรครับ
ผู้ชายชุดขาวค่ะ
ผู้ชายชุดขาวอยู่ไหนครับ
ถ้ามึงอยากจะช่วยลูกศิษย์กูอะ
อ่า ให้มันจุดธูปซะ
ต้องให้มันต้องให้มันทำเอง
อ่า
การเป็นเปรตเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นญาติเจ้าของที่ทั้งหมดหรืออาจจะเป็น
อืม อืม อืม
เป็นเจ้าของดั้งเดิมหรือใดๆเพราะว่าเปรตมันก็มีอายุในไขในการที่ต้องอยู่นานอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
เห็นขาเลยนะ
มันยังยังวีดอยู่นะ
นี่เหรอ
เห็นขาแบบชัดมากเลยนะ
ยืนขาอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่